สวัสดีค่ะ มาพ้อกับแม่น้อยพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางฮานอย ฮานอยมื้อวันที่ 26 เดือนตุลาคม 2564 เนาะค่ะ มื้อวานนี้แม่น้อยก็บ่ได้ลงฮานอยให้กับพี่น้อง FC เฮาได้เบิ่ง แม่น้อยก็มีภาระต้องไปแต่เช้า ออกบ้านแต่เช้าเนาะค่ะ แม่น้อยก็เลยบ่ได้ลงฮานอยกับลาวสตาร์ให้พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้ตามเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าฮานอยของเฮาสิมีตัวใดแหน่มาฝากพี่ฝากน้องเฮา เฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะ ฮานอยพิเศษ พิเศษนี่เด่น 5 กับ 1 เนาะค่ะ 51 สามตัวก็สิมี 531 753 ปกติ ปกตินี่ก็สิเด่น 8 กับ 4 เนาะค่ะ ปกติเด่น 8 กับ 4 สามตัวก็สิมี 634 682 นี่แหละค่ะ คือปกติของเฮา VIP VIP นี่เด่น 4 กับ 0 เนาะค่ะ VIP เด่น 4 กับ 0 สามตัวก็สิมี 680 701 นี่แหละค่ะ คือ VIP ของเฮามื้อนี้ สองตัวก็สิมี 12 คู่ 12 หางเนาะค่ะ สองตัวนี่ก็สิมี 52 28 35 31 นี่ล่ะค่ะ คือสองตัวของเฮา แล้วก็สิมี 34 24 82 38 01 80 43 24 ขอโทษค่ะ 42 ค่ะ นี่ล่ะค่ะ คือฮานอยของเฮามื้อนี้ เบิ่งคือหลายตัว แต่ว่ามันก็บ่หลายตัวเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี ถ้าเฮาเบิ่งแต่ละนอยนี่มันสิบ่หลายคู่หลายหางเนาะค่ะ มันก็สิมีแค่นอยละสี่คู่เนาะค่ะ แอดเอามาจับร่วมกัน เพราะว่าส่วนมากมันสิออกปกติเป็นพิเศษ พิเศษออก VIP จั่งซี้แหมค่ะ แอดก็เลยเอามาจับเป็นมัดรวม มันก็บ่หลายคู่หลายหางดอกค่ะ พี่น้องเอฟซี ถ้าพี่น้องเอฟซีมักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะ บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เลขก็บ่ว่าเลขลาว เลขไทย เลขฮานอยล่ะค่ะ มันก็ต้องมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดา ถ้าพี่น้องเอฟซีเฮามักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้ บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ผิดถูกก็บ่ว่ากัน ค่ะ พี่น้องเอฟซีมักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้เนาะค่ะ แล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮา มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุ วรรณะ สุขะ พละ กันทั่วหน้าสุผู้สุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ